อีสัตว์หวยออกเหี้ยอะไรวะเนี่ย ฝันเห็นเลขสามเก้าแล้วดูหวยออก ทำไม ทำไมไปอยู่ข้างหลัง ทำไม ทำไมกูไม่สลับเลขเออโดนหวยแดกหนึ่งร้อยบาท อ้าวฉันอยากจะบ้าตาย มันเกือบถูกอยู่แล้ว มันเกือบ มันเกือบ กูอยากจะร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดครึ่งหน้า อีเหี้ยหวยแดกแม่งไม่เคยจะเข็ด ถ้าจะฝันเห็นเลขสามเก้าตรงๆเงี้ยไม่ต้องมาเข้าฝันหรอกไอ้เหี้ยซื้อมาเนี่ยหวยเนี่ยมันอะไรเนี่ยออกเหี้ยอะไรเนี่ยเกือบถูกเนี่ยสลับเลขนิดเดียวเองนิดเดียวไอ้เหี้ยร้อยนึงกูไปเลยค่าชาคงชาเขียวกู ฟูจิแบบไร้น้ำตาลที่ชอบแดก หายไปสองขวดครึ่ง เฮ้อ